โรคสมาธิสั้นเนี่ยก็คือการที่เด็กเขาไม่สามารถที่จะเพ่งความสนใจไปในสิ่งที่ต้องสนใจได้นะคะ เรามักจะเริ่มวินิจฉัยเมื่อเด็กเข้าโรงเรียนไปแล้ว เด็กบางส่วนมีอาการคล้ายสมาธิสั้นจริง แต่เกิดมาจากการที่เวลาอยู่ที่บ้านไม่ได้รับการดูแล แต่เมื่อถ้าเขาเข้าโรงเรียนไปแล้ว แล้วเขาสามารถคุมตัวเองได้ อันนี้ก็ไม่ใช่สมาธิสั้น ส่วนใหญ่เราก็จะรอจนถึงเด็กเข้าโรงเรียน เราก็จะเริ่มที่จะคิดถึงเรื่องโรคสมาธิสั้นนะคะ เด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นจะมีอาการอยู่ใน 3 กลุ่มอาการใหญ่ ๆ อันแรกก็คืออาการของการขาดสมาธินะคะ อันนี้เนี่ยเด็กก็จะมีอาการแสดงออกมาในลักษณะที่ทำงานไม่เสร็จ กลุ่มที่2นะคะก็เป็นเรื่องของอาการอยู่ไม่นิ่งนะคะเขาก็จะมีอาการที่ซนมากกว่าวัยเดียวกันนะคะ ส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นอาการของหุนหันพลันแล่นหรือว่าวู่วามนะคะ บางครั้งเนี่ยก็อาจจะทำอะไรออกมาโดยที่ไม่ทันยั้งคิดนะคะ ส่วนใหญ่อาการแทรกซ้อนก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับความก้าวร้าวรุนแรงต่างๆนะคะ ปัจจุบันแล้วสาเหตุชัดเจนเนี่ยเรายังไม่ทราบนะคะ เราทราบแต่เพียงว่าสารสื่อประสาทในสมองตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ควบคุมตัวเองเนี่ยในเด็กกลุ่มนี้เขาลดลงนะคะ การวินิจฉัยโรคซนสมาธิสั้นเนี่ยนะคะ ก็จะทำการซักประวัติ รวมถึงการดูเรื่องของพัฒนาการนะคะ แล้วก็สังเกตพฤติกรรมเด็กในห้องตรวจด้วยนะคะ ก็สำหรับโรคสมาธิสั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะหายเองได้อยู่แล้วนะคะ พอเด็กโตขึ้นถึงระดับหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็คือประมาณวัยรุ่น เด็กกลุ่มนี้เนี่ยสมองส่วนนั้นเนี่ยมันโตมาทันวุฒิภาวะ มันก็ทำให้เด็กกลุ่มนี้หายได้นะคะสำหรับการรักษาโรคสมาธิสั้นเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆนะคะ กลุ่มแรกก็คือเรื่องของการปรับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเด็กนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือการใช้ยานะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่กังวลว่าลูกจะเป็นสมาธิสั้น แล้วก็อยากพามาตรวจกับแพทย์นะคะ ก็แนะนำว่าวันที่เด็กมาตรวจเนี่ยก็ควรจะเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่ป่วย ไม่ง่วงไม่หิวไม่เพลีย แล้วส่วนสุดท้ายถ้าคุณพ่อคุณแม่สามารถเตรียมการมาได้ ก็แนะนำให้สอบถามคุณครูที่โรงเรียนมาด้วยนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยประกอบการวินิจฉัยได้ค่ะ